ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะ ມື້ນີ້ມາພໍ້ກັບມິນຕາສາວລາວລັກຕ່າງໄວนะคะ แล้วก็พร้อมกับน้องเหมยนะคะ ເຮົາໄປຕະຫຼາດມາ ເຮົາຊື້ໄດ້ອັນໝູ ຊື້ໄດ້ໝູອັນ 60 ພັນ 60 ພັນ ຖ້າເປັນເງິນໄທເນາະ ກໍປະມານ 80 บาท 70-80 บาทเนาะ ແລ້ວກໍຫົວກະຫຼ່ຳ ຫົວກະຫຼ່ຳຫົວໜຶ່ງ
16 ພັນ.
16 ພັນ. <laughs> อันนี้เท่าใดน้องเหมย
5,000.
แล้วก็น้ำมันหอย
ຊອດຫອຍ.
ນ້ຳມັນຫອຍ ຊອດຫອຍເນາະ 19 ພັນ 19 ພັນ 30 ກວ່າບາດເນາະ. ອັນນີ້ຫົວກະຫຼ່ຳ 16 ພັນ ກະປະມານ 10 ກວ່າບາດເນາະ 20 ບາດ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຕອນນີ້ເຣດເງິນມັນເທົ່າໃດເນາະ ເຣດເງິນຂຶ້ນໆລົງໆ ຂຶ້ນໆລົງໆຢູ່. ທີນີ້ເຮົາກໍມາພາກັນໄປເກັບຜັກຕະເພົາ ຜັກຕະເພົາເນາະ. ເຮົາຈະມາເຮັດຜັດຕະເພົາໝູ ໝູຕອນ ເຮົາບໍ່ແມ່ນເຮັດໝູສັບເນາະ ເພາະວ່າມິນຕາລືມອັນຊື້ອັນຫອມແດງເນາະ ກໍເລີຍເຮັດແບບເປັນຕອນເອົາເນາະ. ທີ່ຈິງເປັນຕອນເຮົາກໍໄດ້ໃສ່ຄືກັນ ແຕ່ວ່າເຮົາລືມຊື້ຫອມແດງ ກໍເລີຍມີຫຍັງໃສ່ກໍໃສ່ໄປເນາະ ບໍ່ຢາກກັບໄປຊື້. ໄປ ເຮົາໄປເກັບຜັກຕະເພົານະນ້ອງເໝີຍ ໄປ. ເຮົາມາເກັບຜັກຕະເພົາ. ອີເໝີຍໄປຊື້ບໍ່ຫອມແດງອະ?
ບໍ່.
ບໍ່ໄປອະ?
ບໍ່ ບໍ່ໃສ່.
ຊື້ຢູ່ທາງນອກກໍໄດ້ນະ. ຖ້າບໍ່ມີຫອມແດງມັນຈະເປັນອີກລົດໜຶ່ງເດ້. ເລືອກເອົາອັນທີ່ງາມໆເອົາ. ຜັດຕະເພົາງາມໆ ບໍ່ມີໃຜເຮັດກິນ. ນີ້ ອັນນີ້ຜັກແປ້ນ ຜັກແປ້ນກໍບັກຫຼາຍ ເກັບແມ.
ຜັກກາດນະ.
ຜັກກາດກໍງາມ. ຕັດອີກ ອີກໜ້ອຍ ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ນີ້ຕົ້ນນັ້ນເດ້ງາມອ່ອນໆ.
อ่ะ พอแล้ว บัดนี้เฮาก็ไปไจ้ นี่ ได้ส่ำนี้ นี่ ไป บัดนี้เฮาก็มาไจ้ มาเด็ด หลังจากที่เฮาไปตัดมาแล้ว เฮาก็มาเด็ดเนาะ เด็ดเอาแต่ใบ บัดนี้ ส่วนมินตาก็เอาหมูไปล้าง ล้างแล้วเฮาก็มาซอยเป็นตอนเป็นตอนเนาะ อันนี้เฮาก็มาคั่วหมู ให้หมูแห้งๆ จักหน่อยหนึ่ง เฮาก็มาใส่ผัดกะเพราเนาะ แล้วก็อันนี้มินตาจะมาตำ ตำบักพริก ตำอันหัวกระเทียม หุงข้าวอยู่ ตอนไปตลาดเฮาก็หุงข้าวก่อน แล้วเฮาจั่งไปตลาด อันนี้ใกล้จะได้แล้ว ให้มันแห้งๆ จักหน่อยหนึ่ง ยังแซ่บ หอม บัดนี้เฮาก็มาใส่กะเพรา เพราะว่าบ่มีหอมแดงใส่ ใส่ได้แค่นี้พอแล้วนะ วันนี้เราจะมาทำอาหารจะกินกันนะคะ ใส่น้ำมันหอยเนาะ หน่อยหนึ่ง มันมีกลิ่นหอมๆ เฮามาผัดหน่อไม้ หน่อไม้ที่มื้อนั้นเฮาไปเอามาอยู่สวนอยู่นาหั้นเนาะ มาเด้อ มากินข้าวกับน้องเหมยเด้อ นี่ น้องเหมยเอิ้นกินข้าวแด่ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ วันนี้อาหารเมนู ผัดกะเพราหมู แล้วก็ผัดหน่อไม้ อันนี้ลูกชาย ในตูดเขาน่ะ นี่ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปใหม่เด้อ